นั่นดีโว้อะไรเนี่ยโอ้
สองธานอสถึงใหม่
ใหม่เลย
ธานอส
โอ้สุดยอดเลยเนี่ย
ดีดีดี
นักเรียนทุกคนเงียบๆก่อน ใกล้ถึงเวลาเก็บกระดาษคำตอบแล้ว ขณะนี้เวลา 11:58 นาที เพราะฉะนั้นทุกคนจะได้ไปทานข้าวกันแล้ว แต่อีก2 นาทีนี้ขอให้นักเรียนทุกคนอยู่ในความสงบ เริ่ม เงียบหน่อย เล่นกาวอยู่เหี้ยกาวโคตรดีเลยลีโอเนี่ยเล่นหาพ่อมึงอะกาวเหี้ย เอากาวมาทาหน้าดิ เงียบดิจะไปกินข้าวปะเนี่ย กูแบงเชี่ยโทมมึงเล่นอะไรนี่อุ้ยเหนียวเลยอ่ะ ไอ้สัตว์กาวไหลไปโดนกระดาษคำตอบกู อีเย่เย่ว่ะ กาวกู เด็กชายธนายังเล่นกาวอยู่ทุกคนไม่ต้องไปกินข้าว
ไอ้เหี้ยทอ
โอ้อะไรเนี่ยโทมเล่นกาวไหม
อยู่ในความ
แย่มากเลยโหดกาวอ่ะเฮ้ยมันก็เงียบๆดิ
สนุกจังเลยนี่แน่นี่แน่
ครูจะให้ทุกคนไปกินข้าวได้ก็แต่เมื่อยศกรเก็บของเล่น อู้อะไรเนี่ยอู้ เฮ้ยต่างคนต่างเงียบมันก็จบแล้วไหม มึงรีบเหรอไอ้แจ ถ้าเงียบไม่ได้ทั้งห้องไม่ต้องเอาโทรศัพท์กลับบ้านแค่นั้นแหละ โอ้ครูผมขอโทษครูผมจะซื้อเหรียญคริปโตยังไงล่ะตอนนี้ราคากำลังขึ้นเลยนะถ้าผมไม่ได้ซื้อตอนนี้ราคามันจะลดลงนะครูไม่นะครูเอาโทรศัพท์ผมคืนมาไม่ ถ้าผมไม่ได้เล่นเกมเลี้ยงหมานานมาผมจะตายนะครับครู ครูจะลดลงแล้วราคามันจะลดลงแล้วบอกแล้วเดี๋ยวหัวเราะจะกลายเป็นร้องไห้